สวัสดีค่ะขณะนี้เรากำลังจะพา ลูกชายของเราไปเรียน จินตคณิตที่ ไอแมค จังหวัดพิจิตรนะคะเรามาดูกันว่าการเรียน จินตคณิตนี่เขาเรียนกันยังไง ช่วยเรื่องการคิดเลข เร็วกว่า 20 เท่ามาดูกันเลย
สวัสดีครับวันนี้น้องแวนจะมาบวกลบเลขด้วยมือด้วยหลักสูตรของ iMac จินตคณิตพิจิตรนะคะน้องเพิ่งมาเรียนได้ประมาณ3วันนะคะ24บวก10ลบ23ตอบค่ะ
11ครับ
ถูกต้องค่ะข้อต่อไป45บวก3ลบ25ตอบค่ะ
23ครับ
ถูกต้องค่ะข้อต่อไป55ลบ5บวก32ตอบค่ะ
82ครับ
ถูกต้องค่ะข้อต่อไป45บวก3ลบ20ตอบค่ะ
28ครับ
ถูกต้องค่ะเก่งมาก2บวก8ลบ60บวก14ตอบค่ะ
24ค่ะ
ถูกต้องค่ะ74บวก8ลบ50บวก8ตอบค่ะ
40ค่ะ
ถูกต้องค่ะ89ลบ75บวก8ลบ2ตอบค่ะ
20ค่ะ
ถูกต้องค่ะ33บวก8ลบ21บวก7ตอบค่ะ
27ค่ะ
ถูกต้องค่ะ89ลบ75นี้จะมาบวกลบเลขด้วยมือด้วยหลักสูตรง่ายๆของ iMac จินตคณิตพิจิตรนะคะ69ลบ50ลบ5บวก17ตอบค่ะ
31
ถูกต้องค่ะ89ลบ66บวก7บวก50ตอบค่ะ
80
ถูกต้องค่ะ6
ครับ
พร้อมนะคะ
ผมครับ
34บวก55ลบ15ลบ22ตอบค่ะ
52
เยี่ยมมากถูกต้อง
พร้อมครับ
เริ่มค่ะ วันนี้เราจะมาบวกจินตคณิตกันนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
35 บวก 52 ลบ 55 บวก 52 ตอบค่ะ
84
เยี่ยมมาก จินตคณิตก็คือการใช้มือสัญลักษณ์มือบวกลบเลขนะคะ เห็นครูผู้สอนบอกว่าจะบวกลบเลขเร็วกว่า 20 เท่าจากปกติค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็แวะมาเรียนได้ที่จินตคณิต ไอแมค พิจิตรค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณวิดีโอจาก ไอแมค จินตคณิตพิจิตรนะคะ และใครสนใจก็อย่าลืมนะคะที่ ไอแมค จินตคณิต